ครับสวัสดีครับพบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะครับ ก็บรรยากาศก็เริ่มแห่แล้วนะครับ จากทุ่งนามาเลยนะครับ ก็เดินแห่ก็ ไกลพอสมควรนะครับ ก็จะเดินไปแล้วก็ไปตั้งขบวนอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ตั้งขบวนนะครับ เดินไกลมากครับ พี่เป๊ปซี่ต่างหูหายเลยนะครับ ข้างหนึ่งครับ
เดินไกลมากครับ
<laughs> มาดูข้างซ้ายครับ ต่างหูหายเลยครับ ขวัญเมืองครับ ไปดูข้างหน้านะครับ
เสียดายเราไม่มีเก็บภาพเป็นรูปภาพนะคะเรามีแค่ ไลฟ์สดให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า นี่ก็
นี่คือบรรยากาศแห่นะครับ ก็จะเป็นทุ่งนาหน่อยนะครับ ก็เป็นขบวนที่ ใหญ่โตนะครับ ยาวมากครับ ก็เป็นงานที่ใหญ่นะครับ น้องๆก็น่ารักครับ นี่คือ ตั้งขบวนใหญ่แล้วนะครับก็จะแห่ไปที่วัดครับผม ก็เป็นขบวนที่ยาวนะครับ ก็เป็นงานที่ ค่อนข้างใหญ่ๆนะครับ ก็มีช้างม้า วัวนะครับ ร้อนพี่ซี่ร้อนครับ สู้ๆหนุ่มน้อย ขวัญเมืองครับ โอเล่มากับลูกเลยนะครับ อ๋อ ลูกติดครับ โอ้ นี่ครับคุณตาครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าต่อครับ ก็เดินไกลพอสมควรนะครับ ต่างหูหลุดเลยครับข้างหนึ่งนะครับ มาแซมครับต่างหูหลุดครับ ต่างหูหลุดครับทำไงครับเนี่ย
ก็เดี๋ยวไปเย็บไม้ครับ เดี๋ยวเดินไปหาดูไปด้วยครับ
อันนี้คือปอกงาจาก FC ครับ ทั้งชุดนี้ก็คือจาก FC หมดเลยนะครับก็คือขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่รักเลนดูพี่เป๊ปซี่นะครับ แล้วก็มอบสิ่งดีๆให้เขานะครับ อยากให้เขามีบารมีมีความหล่อๆก็ขอบคุณจากใจนะครับ นี่ก็มาดูลูกชายเดินแห่นะครับ ก็มาดูความหล่อของแต่ละเชือกนะครับ ก็จะแห่เข้าวัดกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่วัดตอนบรรยากาศแห่เสร็จเลยนะครับ เป็นยังไงครับผม
ท่านประธานส
ครับก็มาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ภ มาเพื่อเป็นการ จะได้ร่วมบุญได้ถือเชือกได้ ร่วมบุญแห่พระเวสสันดรที่วัดด่านทองประชาสามัคคี มีหลายเหตุหลายประการต้องเป็นผู้มีบุญ วันพรุ่งนี้พบกับพระนักเทศน์ชื่อดัง มีพระมหาภัทรากร
นี่เราก็เอา
จากอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา
หลวงพ่อลงนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีนะครับ
พระอธิการนพพล เป็นพระนักเทศน์และก็พระจากประเทศลาว พระอาจารย์มหาพรพิรมมาในมาดของมัทรี ส่วนพระอาจารย์ก็พิเศษ ติดด่านต้องแจ้งประชาสัมพันธ์ขออภัยเนื่องจากผ่านด่านไม่ได้ พระอาจารย์มหาชาวเมืองกลิงกราช
ไปดูฝั่งโน้นครับ
ต่อไปเป็นช้างเชือกที่หนึ่งมาแล้วพลายภูผาควันเม่นสวัสดีครับ พลายภูผามาแล้ว อันนี้พระอินทร์ ท้าวสักกะเทวราช นายสิริพงษ์ซอนรำได้แสดงเป็นพระ โดยพระมหาอนุกูลสุรปัญโยพระ ชัดชัยอธิจิตโต เชือกต่อมาตัวนี้ชื่อว่าพลายเป๊ปซี่ พลายเป๊ปซี่รายงานตัวระวัง พลายเป๊ปซี่มาแล้ว มีพระครูประหลัดชนชนะกิตติวิสุทธิเมธีวัดทองธรรมชาติกรุงเทพมหานคร พระต้นตะการสุจินธรรมโมจากอำเภอหนองกี่ให้เกียรตินำช้างเชือกต่อมาชื่อพลายขวัญเมือง
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะครับสวัสดีครับ รักคิดถึงห่วงใยเสมอครับผม
ตัวนี้เป็นช้างศึกแสดงตำ